ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพาสวก Official
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพาสวก
อยากให้พี่ๆรีวิวชีวิตนักศึกษาเภสัชม.อุบลกันหน่อยค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยเรียนหนักไหมมีการปรับตัวกับการเป็นเฟรชชี่เนี่ยยังไงบ้าง มีร้านอาหารไหนแนะนำไหมครับ พี่ๆทำยังไงให้มีแฟนครับ
สวัสดีค่ะ พี่มัดหมี่ค่ะ
พี่อีฟค่ะ
พี่เดือนค่ะ
ค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับคลิปจากช่องของพวกเราเนาะ มีน้องๆคนไหนคิดถึงกันบ้างไหมนะ
คิดถึงสิคะ มีน้องๆหลายคนเลยนะคะ ที่ทักมาบอกว่าอยากให้พวกเรานะคะ กลับมาลงคลิปช่องนี้อีก
จริงเหรอคะเนี่ย ปลื้มใจแทนพี่ๆทีมงานกันเลยนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาในบรรยากาศชิลๆสบายๆอย่างนี้นะคะ เหมือนอยู่ที่บ้านกันเลย
ชิลอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาตอบคำถามที่น้องๆได้ถามกันเข้ามานะคะ ทั้งใน Instagram Facebook แล้วก็ทั้งในช่อง YouTube ของพวกเรานะคะ แต่ช่อง YouTube นะคะ ยังไม่สามารถที่จะตั้งโพสต์ได้ เพราะว่าคนกด Subscribe ยังไม่มากพอค่ะ
โอ้โห จริงเหรอคะเนี่ย ยังไงก็ต้องรบกวนนะคะ น้องๆที่เข้ามาดูคลิปนะคะ หลังจากดูคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางสโมสรนักศึกษาของเราค่ะ
ค่ะ แล้วถ้ายอดซับถึงนะคะ ทุกคนก็จะได้รับชมคอนเทนต์ดีๆ มีสาระจากพวกเราอีกแน่นอนค่ะ
ค่ะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มที่คำถามข้อแรกกันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ มีน้องถามมาว่า อยากให้พี่ๆรีวิวชีวิตนักศึกษาเภสัชม.อุบลกันหน่อยค่ะ พี่ๆว่าเป็นยังไงกันบ้างคะ
สำหรับพี่นะคะคิดว่าชีวิตพวกเรานะคะดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องกิจกรรมแล้วก็เรื่องกินนะคะ อยู่ที่นี่นะคะไม่ต้องกลัวอดเลยค่ะ เพราะว่ามีของกินอร่อยๆเยอะมาก
จริง เพราะว่าพี่เนี่ยน้ำหนักขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ สำหรับถ้าเป็นเรื่องการเรียนนะคะ เรียนในคณะนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากค่ะ แต่ว่าจริงๆมันก็ยากทุกคณะเนาะ แต่ยากคนละแบบก็เกี่ยวกับการบริหารจัดการเวลาของเราเนาะ แล้วก็สังคมที่เนี่ย พี่ว่าสังคมค่อนข้างดีเลย เพราะว่าสังคมดีเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดีตามไปด้วย
ใช่ค่ะ สรุปนะคะ ชีวิตนักศึกษาเภสัชของพวกเรา
ดีดีค่ะ
ดีดีค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยเรียนหนักไหมมีการปรับตัวกับการเป็นเฟรชชี่เนี่ยยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับพี่นะคะคิดว่าปีหนึ่งเนี่ยยังเรียนไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งจะเข้าวิชาคณะไปตัวสองตัวเองแต่สำหรับการปรับตัวเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างเลยเนาะพี่ๆเพราะว่าเราเนี่ยย้ายมาจากสังคมมัธยมนะคะมาสู่มหาลัยก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะได้เจอโลกที่กว้างมากขึ้นค่ะ
อืม อืม ใช่ โลกที่กว้างขึ้นเนี่ย อะไรหลายๆอย่างมันก็จะเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น เราก็ต้องใช้ชีวิตให้มีสติมากขึ้น ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นอกจากมีสตินะคะ เราก็อย่าลืมเรื่องระเบียบวินัยค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็จะมาอยู่หอพักกัน เรื่องระเบียบวินัยเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่น้องๆเนี่ยต้องบริหารจัดการเอาเองกันเนาะ
ใช่ค่ะแต่สำหรับพี่นะคะการปรับตัวเรื่องเพื่อนเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าพี่เนี่ยพาเพื่อนมาจากโรงเรียนเก่าเยอะมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่สำหรับน้องๆนะคะที่อาจจะไม่ได้มีเพื่อนจากโรงเรียนเก่ามาพี่ก็คิดว่าไม่น่าจะยากเท่าไหร่เนาะเพราะว่า
ใช่
แต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดรับเพื่อนใหม่ๆอยู่แล้วค่ะ
อืม
โอเคถ้างั้นไปคำถามข้อต่อไปเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ปีหนึ่งทำผมสีน้ำตาลสีเทาได้ไหมคะ
ได้นะคะ จริงๆมหาลัยเนี่ยไม่ได้มีกฎเรื่องการบังคับเรื่องการทำสีผมที่ตายตัว แล้วก็แต่ละแต่ละชั้นปีเนี่ยทำได้เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าพี่ว่าก็ไม่ต้องทำสีที่มันฉูดฉาดมากหรอกเนาะเอาแบบแค่พอน่ารักน่ารักก็พอ
อืม น่ารักกรุบกริบ
ใช่ค่ะดูอย่างพี่อีฟสิคะก็ทำเหมือนกันน่ารักออกเห็นไหมสีอ่อนๆเอง
ใช่เหรอ
มีร้านอาหารไหนแนะนำไหมครับ ค่ะจะบอกว่าอาหารตามสั่งแถวมอแล้วนะคะมีเยอะมากเลยค่ะที่ถูกแล้วก็อร่อยอย่างเช่นครัวคุณหน่องนะคะแล้วก็เอ่อครัวพนิตาใช่ไหมคะที่อยู่ตรงซอยประตู่สามแล้วก็ยังมีครัวปานิสลาที่อยู่ตรงข้ามหอบอสมีร้านนาดาวนะคะที่อยู่เอ่อหน้าหอบัวหลวงค่ะแล้วก็มีอีกหลายๆร้านเลยนะคะที่อร่อยถ้าน้องๆได้มีโอกาสมานะคะก็คงจะได้ไปชิมกันค่ะ
ใช ค่ะส่วนอาหารที่ออกแนวอีสานอีสานหน่อยพี่ก็อยากจะแนะนำเนาะมีส้มตำหน้าบอสแล้วก็ส้มตำน้องนานสองร้านเนี่ยก็จะอยู่ทางโซนประตูสามแล้วก็จะมีออนซอนตำซะอันนี้จะอยู่ตรงใต้สะพานลอยหน้ามอนะคะซึ่งร้านเนี่ยที่พี่แนะนำเนี่ยอร่อยแบบ แซ่บเลย
ค่ะแซ่บมากๆเลย แต่ถ้าวันไหนอยากจะกินพวกเบอร์เกอร์สเต็กนะคะ เราก็จะมีร้าน สามห้าห้า The Steak ค่ะ แล้วก็ร้านหวานเย็น ซึ่งร้านหวานเย็นเนี่ยก็จะมีพวกของหวานอยู่ด้วย อร่อยมากๆเนี่ยพูดแล้วก็หิวต้องไปจัดกันหน่อยไหมคะวันนี้
อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำงานก่อนตอบคำถามน้องก่อนค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงไปคำถามข้อต่อไปกันเลยค่ะ
แจกคาเฟ่อ่านหนังสือหน่อยค่ะไม่รู้จะไปอ่านที่ไหนดี
อืมคาเฟ่ที่นั่งอ่านหนังสือได้นะคะพี่ก็จะแนะนำมิลันที่อยู่ใกล้ๆคณะเราเนาะแล้วก็มีอเมซอนมีเดอะค็อปแล้วก็ที่ไหนอีกคะพี่เดือน
ก็จะมีเมโลนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ติดกับ Signature จะมีพื้นที่ของ Co-working Space นะคะ ให้เราได้เข้าไปใช้งานได้
อืม
แต่ก็จะมีอีกร้านนะคะ ก็คือ Cat Cafe ค่ะ ร้านนี้ก็จะมีขนมแล้วก็มีน้ำนะคะ ก็อร่อยดีร้านสวยด้วย อ่านหนังสือเหนื่อยๆก็พักถ่ายรูปกันได้
อืม ใช่ ข้อต่อไปเลยไหมคะ
ค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลย
คำถามข้อนี้นะคะพี่ๆเด็ดมากมีน้องๆถามเขามาว่า
อืม
พี่ๆทำยังไงให้มีแฟนครับ
โอ้ไม่ยากเลยค่ะแค่
ยังไงคะ
เดินเข้าไปในห้างแล้วก็ไปหยิบพัดลมมาสักตัวแค่นี้ก็มีแฟนแล้ว
โอ้โห มุกนี้ยังจะกล้าเล่นอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากมีแฟนนะคะ โทรด่วนหาเราค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด
ค่ะมาที่คำถามที่มีสาระกันบ้างนะคะพี่ๆมีน้องถามเขามาว่ามีทุนเรียนต่อต่างประเทศไหมคะ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นในระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ ก็จะยังไม่มี แต่ยังไงเนี่ยก็อยากให้มีการติดตามข่าวสารกับทางคณะอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดมีข่าวสารหรือมีทุนอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่พลาดกัน แต่ถ้าจบไปแล้วแล้วเราเป็นบุคลากรของคณะเนี่ยทางมหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่
ก็จะมีการจัดสรรทุนสำหรับการไปศึกษาต่อเพิ่มเติมในต่างประเทศให้อยู่แล้ว แต่ถ้าพูดในระดับที่ใกล้ตัวกว่านี้บ้าง ในการฝึกงานช่วงปีหกเนี่ยก็จะมีทุนนะคะสำหรับการฝึกงานอาจจะเป็นพวกค่าใช้จ่ายการเดินทางต่างๆเนี้ยมีให้ยังไงก็อยากให้น้องเนี่ยติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆเนาะ
อืม ใช่ ที่มออุบลมีรถรับส่งภายในมหาวิทยาลัยไหมคะ
ค่ะเท่าที่เห็นนะคะก็จะมีรถแดงค่ะที่รับส่งภายในมหาลัย
อืม
ถ้าใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยก็จะนั่งฟรีนะคะแต่ว่าถ้าใส่ชุด private เนี่ยก็จะเสียตังค์ตามปกติเนาะแต่สำหรับรถของมหาลัยนะคะก็ ไม่มีไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ดึงดราม่าซะงั้นค่ะยังไงถ้าทางมหาวิทยาลัยดูอยู่นะคะช่วยรับพิจารณาด้วยนะคะ
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ แถวมอเนี่ยมีคาเฟ่แมวไหม
มีนะคะก็คือมีหนึ่งที่ถ้วนก็คือฟาร์มสวีทคาเฟ่นะคะมีแมวเยอะพอสมควรเลยแล้วน้องก็น่ารักขี้อ้อนทั้งนั้นแล้วก็อาหารที่นี่ก็มีขายนะคะอร่อยด้วยอืม
ค่ะ แค่แค่นี้เลยเหรอคะ
ใช่แค่นี้ไปไปข้อถัดไปเลย
ค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ มาข้อต่อมานะคะ ช่วงที่ต้องอ่านหนังสือหนักๆ เจอสถานการณ์ที่ลำบากท้อแท้ พี่ๆเนี่ยมีการรับมือกับสถานการณ์ยังไงบ้าง
ค่ะคำถามข้อนี้มีสาระมากเลยนะคะสำหรับพี่เนี่ยคิดว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือเราเครียดใช่ไหมคะพี่ก็จะออกจากตรงนั้นไปก่อนค่ะก็จะหยุดอ่านไปก่อนแล้วก็อาจจะไปหาเพื่อนไปคุยกับเพื่อนนะคะหรือไม่ก็ไปดูรายการทีวีที่เราชอบอะไรอย่างนี้ดูซีรีส์เอ๊ะแต่ก็ซีรีส์น่าจะยาวไปเนาะก็อาจจะกลับมาอ่านหนังสือไม่ทัน
อืม
ค่ะ
ค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะทำให้เราหายเครียดขึ้นได้ระดับหนึ่งค่ะ
ก็ถ้าพี่แนะนำนะคะ พี่ว่าเป็นเรื่องการหากำลังใจค่ะ เราควรจะมีแบบเออสักคนที่คอยให้กำลังใจคอย support เราอาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ
อ้าวแล้วถ้าไม่มีแฟนล่ะคะเนี่ย
ครอบครัวก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นคนห้องข้างๆก็ได้ค่ะ ลองไปเคาะดูเนาะโอเค
โอเคค่ะ
เป็นกำลังใจให้เรานะ เราจะได้รู้สึกว่า เออ เราเนี่ย เออ มีคนคอย support นู่นนี่นั่นไม่ท้อแท้เนาะ
อืม
เราผ่านทุกอย่างไปได้
ใช่
มาที่คำถามข้อถัดไปนะคะน้องถามว่ามีกิจกรรมดนตรีที่คณะไหมคะ
อืม พี่จะบอกว่านะคะปีนี้ทางสโมสรของเราได้จัดกิจกรรมดนตรีขึ้นในคณะนะคะอย่าลืมมาร่วมงานกันนะคะ
ค่ะพวกพี่เนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอน้องๆมาร่วมกิจกรรมกันอยู่นะคะ มากันเยอะๆนะคะ
ค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะน้องถามว่ามีคาเฟ่เปิดดึกๆไหมครับ
ถ้าเห็นตอนนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ที่เดียวเลยค่ะ ก็คือเมโลที่พี่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นพื้นที่
อืม
co-working space นะคะ
ใช่
ก็จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว ถ้าเป็นพื้นที่ในมหาลัยเรานะคะ ก็จะมีห้องที่เปิดให้ใช้บริการเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นที่คณะของเราเลยนะคะ ก็จะมีที่ของเฉลียวสโมสรค่ะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะปิดประมาณสี่ทุ่มนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงสอบเนี่ยก็จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อืม
ค่ะแล้วน้องก็ถามต่ออีกนะคะว่าร้านน้ำเก๊กฮวยเยอะไหมคะพี่ๆข้อนี้ใครตอบดีคะเนี่ย
ต้องถามก่อนนะคะว่าเก๊กฮวยขมหรือเก๊กฮวยหวาน
อืม ใช่
ถ้าขมก็ให้พี่อีตอบดีกว่า
อืม ก็มีบ้างนะคะ น้องๆก็จะเห็นได้จากสองฝั่งถนนตรงทางเข้ามามหาวิทยาลัยเนาะก็เยอะไหมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ ในซอยก็มี
อืม
ใช่
ในซอยก็มีลองขับเข้าไปดู
รู้ดีนะคะเนี่ยรู้นะคะเนี่ย
โอเคพี่ว่าเราไปคำถามข้อถัดไปดีกว่าค่ะ
อ่าไป
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องถามเข้ามาว่ามออุบลจะเปิด Open House ไหมคะพี่
อืม
ก็ทางคณะของเรานะคะ ก็จะมีการจัด Open House เนี่ยร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเลยค่ะ ยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารกันทางมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ดูสถานการณ์ต่างๆด้วย
อืมถ้าเกิดว่าสถานการณ์ต่างๆกลับมาปกตินะคะก็จะมีการจัดขึ้นแน่นอนอย่าลืมมาพบกันนะคะ
คำถามถัดไปนะคะ ก็ใกล้จบแล้วค่ะทุกคน วิชาปีสามนะคะ ตัวไหนที่หนักบ้าง
อุ้ยถ้าถามพี่เนี่ยพี่ว่ามันก็หนักทุกตัวเลยนะคะแต่ว่าเออเอาเป็นว่าเราไม่ถนัดแนวนี้ดีกว่าเนาะ
อืม ใช่ อืม
แต่พี่ๆคนอื่นคิดว่าไงบ้างคะ
มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะของแต่ละคนงั้นถามพี่เดือนดีกว่าขอสามวิชาที่ยากที่สุดสำหรับพี่เดือน
ถ้าในปีสามนะคะ พี่ว่าที่มาเลยก็คือต้องเป็น pharmacology นะคะ แล้วก็สัมมนาก็เป็นวิชาที่คู่กันมาเลย แล้วก็สำหรับพี่อีกตัวก็คือ
ใช่
pharmacoc ค่ะ ตัวนี้จะเรียนเกี่ยวกับสมุนไพรเนาะ
อืม
โอเคค่ะ
จำเยอะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมันก็แล้วแต่บุคคลด้วยเนาะ พี่อาจจะว่ายาก แต่พวกเราอาจจะว่าไม่ยากก็ได้ ยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับการทบทวน แล้วก็การแบบแบ่งเวลาในการอ่านหนังสือ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าน้องๆเนี่ยจะได้ทริคในการอ่านหนังสือหรือวิธีการเอาตัวรอดต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมมาเข้าร่วมงานของเรานะคะ อาร์ เอ็กซ์ Bootcamp ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่ทางสโมสรนักศึกษาของเราเนี่ยได้จัดขึ้น อย่าลืมมากันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มาถึงคำถามข้อสุดท้ายกันแล้ว พี่ๆโสดไหมครับ
โสดค่ะ
โสดจริงหรือเปล่าอ่ะโสดทิปปะเนี่ย
โสดหรือเปล่าไม่รู้แต่คำตอบสำหรับยูคือโสดตลอดไปค่ะ
หยอดเก่งนะคะพี่
นิดนึงค่ะนิดนึง ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ คิว แอนด์ เอ ที่พวกพี่ๆได้รวบรวมคำถามจากน้องๆมาทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับคำตอบบางข้อนะคะก็อาจจะเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราถ้าชอบไม่ชอบก็อย่าว่ากันนะ
อืม
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือคำติชมอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปของพวกเราได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปจบแล้วยังไม่กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม
กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราแล้วก็พาซัว Official นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะทางสโมสรของเราก็จะมีสินค้าจัดจำหน่ายอยู่มากมายนะคะเช่นเสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อของทางสโมสรนักศึกษานะคะแล้วก็สินค้าอื่นๆสามารถติดตามได้ผ่านเพจ Facebook และ Instagram นะคะจะขึ้นให้ตรงนี้ ใช่